การกล่าวซิกรุลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์สามสิบสาม อัลฮัมดุลิลลาห์สามสิบสาม อัลลอฮุอักบัร สามสิบสาม แล้วก็ปิดฉากด้วยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร ว่าแค่นี้แหละนะครับอีกครั้งนะครับ ซุบฮานัลลอฮ์สามสิบสาม อัลฮัมดุลิลลาห์ สามสิบสาม อัลลอฮุอักบัรสามสิบสามแล้วก็ปิดท้ายด้วยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร ท่านนบีบอกว่าใครบอกแบบนี้กล่าวแบบนี้อัลลอฮ์จะลบล้างบาปของเขาถึงแม้ว่ามันมีเท่ากับฟองน้ำในมหาสมุทรในทะเลก็ตาม